โนโลยีพูดง่ายว่าอาจจะเก่าแล้วของ แอมเวย์ เพราะออกมาหลายปีแล้ว เป็นเทคโนโลยีแรกที่สามารถควบคุมด้วยสมาร์ทโฟน คือที่ไหนมีอินเทอร์เน็ต มีสัญญาณ Wi-Fi สามารถควบคุมการเปิดปิดการทำงานตลอด แล้วก็สามารถ อ่านได้ว่าตอนนี้เครื่องกรองไอ้แผ่นแผ่นแต่ละแผ่นเนี่ยใช้ไปกี่เปอร์เซ็นต์และกี่เปอร์เซ็นต์และใกล้จะเปลี่ยนหรือยังอะไรหรือยังนะฮะนี่เป็นเทคโนโลยีใหม่ ซึ่งตอนนี้มีคนกำลังเลียนแบบ แต่ว่า แอมเวย์กำลังจะพัฒนาให้มันเหนือยิ่งกว่านี้ขึ้นไปอีกนะ อันนี้ ด้วยเครื่องตัวนี้เนี่ยได้รับการพัฒนามาเป็นรุ่นที่สามพัฒนาเรื่องมอเตอร์การส่งกำลังลมขึ้นให้แรงขึ้นไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้น สังเกตไหมถ้าพัดลมขั้นหนึ่งเราเปิดความดังขนาดไหนถ้าเราเร่งเร่งให้ลมมันออกมากขึ้น มันจะดังขึ้นใช่ไหมแต่นี้มอเตอร์นี่เพิ่มกำลังลม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ระดับเสียงยังเท่าเดิมคือระดับหนึ่งได้ ยี่สิบหก เดซิเบลคือต่ำสุดของเกณฑ์การที่เขาเขาให้ ยี่สิบหกถึงห้าสิบ นะเป็นเกณฑ์ขั้นต่ำแต่นี่ยังอยู่ในเกณฑ์ต่ำสุดเพราะให้ลมแรงขึ้นนะแอมเวย์ก็พัฒนาเรื่องระดับเสียงเพราะฉะนั้นเอ่อ เพราะฉะนั้น ตัวนี้โดยหลักทั่วไปคือเครื่องกรองอากาศจะทำงานอยู่สองขั้นตอนกรองหยาบชิ้นงานที่เรามองเห็นเอาไปล้างได้กรองละเอียดตัวนี้นะกรองละเอียดตัวนี้คือ คือเขาเรียกว่าแผ่นไฮป้าแผ่นไฮป้านี้เป็นแผ่นที่ส่วนมากใช้ใน โรงพยาบาลนั่นเป็นหลักใหญ่ นะเพราะว่ามันมีความละเอียดถึง ศูนย์จุดสาม ไมครอนเพราะว่าเชื้อโรคต่างๆที่ว่ามันที่เกิดขึ้นอ่ะปกติมันจะใหญ่กว่า ศูนย์จุดสาม เพราะฉะนั้นไอ้ห้องปลอดเชื้อห้องอะไรต่างๆของของของโรงพยาบาลเขาบอกเขาใช้แค่นี้เพียงพอ แต่เครื่องกรองอากาศ ทั่วไปเนี่ยแผ่นไฮป้าเนี่ยตารางเมตรหนึ่งก็ราคาเป็นหมื่น เพราะฉะนั้นแผ่นไฮป้าของแอมเวย์ตัวนี้นะมันมีความยาวถึง เก้าจุดหก เมตร เพราะฉะนั้นก็คิดเอาแล้วกันว่าราคามันจะเป็นกี่หมื่น ซึ่งแอมเวย์เราไม่ได้คำนึงถึงราคาเราคำนึงถึงประโยชน์ที่จะให้ลูกค้าได้สูงสุดนะฮะ แล้วก็แผ่นตัวนี้เก็บเก็บเชื้อโรคได้ถึง สามร้อยสามสิบ ชนิดไอ้พวกสารระเหยต่างๆไอ้พวกไอ้ไอ้ไอ้วัตถุไอ้โลหะแข็งหรืออะไรต่างๆที่จะผ่านตัวนี้สารระเหยก็จะถูกกักเก็บในตัวนี้นะนะ อันนี้ขนาดนี้นะเครื่อง Atmosphere Sky เนี่ยต้องมีไอ้ตัวที่ว่ามันเล็กกว่านี้คือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองสี่ ไมครอนมันถึงจะทะลุแผ่นนี้ได้นะเพราะฉะนั้นต้องมีอนุภาคที่เล็กที่สุดเพราะฉะนั้น ศูนย์จุดห้า ไมสอง พี เอ็ม สองจุดห้า นี้จะเป็นเชื้อโรคต่างๆเนี่ยโดยเชื้อโรคต่างๆที่ไอ้พวก pneumonia โรคปอดบวมต่างๆนี่มันมีขนาด ศูนย์จุดเจ็ด ไอ้พวกโรคซาร์โรคไข้หวัดนกโรคไอ้ ไอ้โควิดที่ผ่านมาเนี่ยนะยังมีขนาดแค่ ศูนย์จุดหนึ่ง นะเพราะฉะนั้นเออ ตามโรงพยาบาล ศูนย์จุดสาม นะ อาจจะมีตัวเล็ดลอดออกมาให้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 คนไข้ที่เข้าไปใช้บริการได้นะ แต่ว่าของ เอ็ม เอ ตัวนี้นี่ตัวเล็กที่สุดที่เราเคยเห็นอยู่ที่ว่ามีในชีวิตประจำวันที่เราเจอบ่อยๆคือเกี่ยวกับโรคทางเดินทางเดินอาหารนี่เชื้อโรคต่างๆนี่เล็กที่สุดที่มีคือ ศูน จุดศูนย์สองสาม ไมครอน ซึ่งยังใหญ่กว่า ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองสี่ เพราะฉะนั้นในห้องนอนเราเนี่ยถ้ามีเชื้อโรคไอ้พวกนี้มาแฝงอยู่ยังไงนะยังไงก็ผ่านตัวนี้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นอากาศที่ออกมาจะเป็นอากาศที่ปลอดจากเชื้อโรคทั้งสิ้นเลย อันนี้เรามาดูแผ่นกรองกลิ่น แผ่นกรองกลิ่นนี่จะจำกัดไอ้ไอ้กลิ่นต่างๆ กลิ่นสารเคมีกลิ่นอะไรต่างๆนี่นะเก็บเก็บอยู่ในนี้ ด้วยแผ่นขนาดนี้นี่นะ แต่ว่าไอ้ถ่านแต่ละเม็ดแต่ละเม็ดเนี่ยนะมันเป็นมีรูพรุนๆถ้าเราเอารูพรุนๆมาคลี่ออกแล้ววัดตามหลักคณิตศาสตร์นะมันจะมีความใหญ่ถึง สิบสาม สนามหลวงในพื้นที่ เพราะฉะนั้นดูที่ว่าการเก็บกลิ่นเก็บอะไรเนี่ยได้มหาศาลขนาดไหนนะเพราะแผ่นนี้นะนะมีอายุการใช้งาน หนึ่ง ปี อันนี้ สามถึงห้า ปีนะ เพราะฉะนั้นเครื่องตัวนี้คือเท่าที่มีอยู่ณปัจจุบันนะได้รับการรับรองจากสถาบันมาตรฐานสากลระดับโลกถึง สี่ สถาบัน ซึ่งว่าผมก็ไปดูตามห้างต่างๆนะยังไม่มีที่ไหนที่จะได้รับรองมากถึงขนาดนี้
เหลือประมาณสิบนาทีนะคะ
นะเพราะฉะนั้นเราดูไอ้
เหลือไม่ถึงสิบนาทีแล้วนะคะ
ไอ้ Allergy ยูเค นี่จากอังกฤษเนี่ยเขาให้การรับรองจากเครื่อง Atmosphere กันในทุกๆส่วนของเชื้อโรคที่เกิดขึ้น สามร้อยสามสิบ ชิ้นคือผ่านระดับเกณฑ์ของเขา แต่ยี่ห้ออื่นที่ไปขอรับรองในตัวไหนที่เขาอยู่ในเกณฑ์เขาก็จะให้การรับรอง ส่วนช่องที่ไม่ได้ให้การรับรองนี่ก็คืออยู่นอกเกณฑ์ เพราะฉะนั้นเรามีสิทธิ์ที่จะใช้เครื่องพวกนี้เพราะมันถูก แต่ว่าไอ้เชื้อโรคต่างๆที่เขาไม่ได้รับรองคืออาจจะทำให้คนเกิดโรคใดโรคหนึ่งในจำนวนพวกนี้นะ เพราะฉะนั้นพูดถึงการคุ้มค่าคือตัวนี้มันคุมได้หมดเลยนะฮะนะอันนี้คือความสำคัญนี้มาดูเรื่องการประหยัดที่เราได้รับรองจากทางยุโรปคือเตารีดตัวหนึ่งโดยประมาณที่ใช้ทั่วไปคือ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ แต่นี่ถ้าเกิดกำลังไฟอยู่ที่ระดับหนึ่งมันจะกินไฟเพียงแค่ ห้า วัตต์ เพราะฉะนั้นมันต้องใช้ถึง สามร้อย ตัวถึงจะเทียบกับเตารีดหนึ่งตัว เพราะฉะนั้นนี่ถึงการประหยัดเขาถึงจะให้ให้ใบรับรองมานะ เพราะเพราะฉะนั้นนี่ถึงพูดถึงความคุ้มค่าหนึ่งเรื่องราคาเราคุ้มแล้วสองเรื่องความละเอียดเราเก็บเชื้อโรคได้ทั้งหมดแล้วสามเรื่องแม้กระทั่งกลิ่นต่างๆเราก็เก็บได้หมดแล้วนะด้วยราคา สี่ถึงห้าหมื่นบาท ซึ่งบางคนคิดว่าแพงนะนะเพราะฉะนั้นหมื่นกว่าบาทความละเอียดของแผ่นตัวนี้แค่ ศูนย์จุดหนึ่ง ได้แค่ ศูนย์จุดหนึ่ง เองแต่ก็ห้าหมื่นกว่าบาท ราคารู้สึกจะมากกว่าเรานิดหน่อย ราคาแสนแสนกว่าความละเอียดยัง ศูนย์จุดหนึ่ง เลย เพราะฉะนั้นราคานี่มันไม่ใช่เป็นตัววัดว่าของเขาต้องดี เพราะฉะนั้นถ้าเกิดราคาใกล้เคียงกันนะ ราคาใกล้เคียงกัน เราจะดูที่คุณภาพของเครื่องว่าเราจะได้อะไรจากตัวนั้น นั่นคือความคุ้มค่า แต่ถ้าราคาต่างกัน เราจะซื้อราคาที่ถูกและที่ต่างกัน เราต้องมาดูตัวนี้ว่าเราจะได้อะไรจากตัวนี้นะ เราต้องดูคุณภาพของมัน นั่นคือที่เราตัดสินใจ เพราะฉะนั้นถ้าจะซื้อตัวเดียวจบให้ร่างกายเราปลอดภัย และปอดเรายืดอายุปอดเราไปอีกได้นานนะ ก็ควรจะตัดสินใจด้วยตัวนี้ เพราะว่ามีเอกสารยืนยันการรับรองกัน ตอนนี้ข้อมูลเบื้องต้นหมดด้วยความรวดเร็ว
ศูนย์สองสี่น่าจะเป็นล้านนะ จริงๆถ้าถ้าเราไปถ้าเราทำบริษัทอย่างเงี้ยเราคงเปรียบเทียบเอ้าเขาเขาไอ้เล็กขนาดนี้
เทียบราคา เดี๋ยวมา
ราคาแสน เราเล็กกว่าอีกอ่ะมันต้องมากกว่าแสนนะครับ แต่แอมเวย์แค่ประมาณห้าหมื่นสี่ห้าหมื่นบาท
อยากเอาในเครื่อง
ทีนี้เรามาดูนะครับว่า เรานะครับ หายใจทุกวันตั้งแต่เล็กจนโต ถ้าเราหยุดหายใจแค่เจ็ดนาที สมองเราก็จะตาย มีโคนยาวเลยครับว่าเท่ากับสี่สิบตารางเมตร แต่ถ้าใครอยู่ห้องที่เล็กกว่า อันนี้สิบเก้าตารางเมตรนะครับ เขาทำมาให้เราแล้ว จะเราให้เห็นว่าสิ่งที่เรามองไม่เห็นใช่ไม่มีนะครับ โชคดีที่เทคโนโลยีสมัยนี้ มันทำได้ดีหมดแล้วอะครับ โดยเฉพาะ แอมเวย์นะครับ
ตอนนี้เหลือเวลาประมาณ สาม นาทีนะคะ แต่ละซุ้มสรุปข้อมูลได้เลยนะคะเหลือเวลาประมาณสามนาทีนะคะ
เรา เรานั่งตะกี้นี้ทุกคนก็สูดอากาศเข้าไปนะครับ
สามารถสรุปข้อมูลได้เลยนะคะ
มันเหมือนสะอาดนะครับ เพราะมันเย็น แต่เราดูนี่ครับ
ขอบคุณค่ะ
เยอะมากเลยอ่ะ ถ้าไม่มีเครื่องกรองอากาศอย่างเงี้ยฝุ่นเนี้ยมันจะเข้าอาจเข้าจมูกเราได้ใช่ไหมครับ ได้แน่นอน แต่เนี้ยมันมันดูดเข้าไปหมดเลยอ่ะ ทีนี้ครับ เวลาเรานอนนะครับ <coughs> ทุกคนก็อยากอยู่อายุยืนยาว อันนี้พอยัง ไปแล้ว อ่ะเข้าแล้วครับ น่ากลัวไหมครับ แล้วฝุ่นเนี้ยมันอยู่ทุกที่นะครับ ผมอยู่ตรงนี้เหมือนไม่มีฝุ่นใช่ไหม แต่เนี้ยมันมันมานี้มันมีหมดแล้วครับ คือมันอยู่ทุกที่ในห้องเราอะครับ อ่าผมผมไปนอนโรงแรมบางโรงแรมนะครับ ทุกคนเคยไปนอน ทุกคืนทุกคนเคยไปนอนโรงแรมนะครับ ทุกคนเคยเอามือถือวางไว้ในห้องใช่ไหมครับ ตื่นเช้ามามันจะเต็มนะครับเป็นฝุ่นเต็มมากเลย ผมต้องกวาดออกนะครับ นี่คือติดแล้วมันไม่ตกใจ ทีนี้มันมีโรงแรมหนึ่งมันดีมากเลยอ่ะ ถ้าคุณต้องการเครื่องกรองอากาศนะ คิดเพิ่มคืนละห้าร้อยบาท แต่เครื่องอากาศไม่ดีเท่านี้ด้วยอ่ะ เห็นไหมว่าเครื่องอากาศตัวนี้สำคัญ
ที่อยากเข้าห้องน้ำนะคะ
สิบสี่ลดลงเรื่อยๆสิบสาม
แนะนำให้ไปเข้าช่วงนี้ได้เลยนะคะเพราะเดี๋ยวเราจะมีการจับรางวัลแล้วนะคะ ถ้าแต่ถ้ายังไม่จบฟังให้จบก่อนนะคะ แต่ถ้าซุ้มไหนจบแล้วนะคะ หรือท่านใดที่ฟังซุ้มไหนจบแล้ว อยากเข้าห้องน้ำไปเข้าห้องน้ำก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีกิจกรรมแบบยาวๆอ่
ลงแล้ว
อา ใช่แล้วค่ะ
า เป็นช่วงเวลาสำคัญที่ไม่อยากให้ทุกท่านพลาดไปเข้าห้องน้ำช่วงนี้ได้เลย เรารีบกลับมาเพราะเดี๋ยวเราจะมีจับ
ใช่
นะครับ
รางวัลกัน
ถ้า
ถูก
นะคะ
ใคร
ต้องนะคะ ถ้า
ถ้าใครยังไม่มีเครื่องนี้ไว้ในห้องนอนนะครับ
ตั้งแต่เช้า อันนี้คือ ยังไม่ได้ขึ้นห้องเลย ยังไม่ได้เคลียร์ที่นอนหมา ยังไม่ได้เปลี่ยนผ้ารองถาดฉี่ ซึ่งปกตินะกลิ่นจะหึงห้องเลย เพราะว่ายิ่งมีแดดด้วยเนาะ แต่วันนี้ไม่มีกลิ่นฉี่เลยจ้า